สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 13 ธันวาคม 66 ครับ คลิปนี้ก็จิมานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา 2 สำนักเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ หลังจากที่ เมื่อวานนี้ก็ได้ปล่อยแนวทางลาวพัฒนา ครับต่องวดแล้วเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพ่อเจริญศิลป์ครับผม พ่อเจริญศิลป์งวดวังหันกับเขาที่1661ครับผมแล้วก็ อาจารย์ผู้ครับเขาที่9889แล้วก็ ผู้578เขาที่วิ่ง8เด้อครับผมครับก็ลงคลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้องถ้าบ่ได้เห็น3คลิปนี้พี่น้อง FC ก็ไปเบิ่งได้ครับผมที่นำเชียร์พารวยย้อนไปเบิ่งหมู่บ้านนี่เด้อครับผมพ่อเจริญศิลป์อาจารย์ผู้แล้วก็ ผู้578ครับผม ครับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ของคนภูเขาครับผม เด่นเดินดีไม่พลาดครับพี่น้องเนาะ ครับคนภูเขาแล้วก็เลขของ พี่ประกายครับผม อันนี้ก็เป็นเลขวิ่งเลขเด่นที่ว่าเดินดีคือกันครับผมพี่ประกายแต่ว่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เอาครับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผมเสียงโศกเสียงดวง13 ธันวาคม 66 ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับกับพี่ประกายกับคนภูเขา นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณครับผมทั้งสองสำนักเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาสองสำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามให้พี่น้อง FC ครับผม ลาวพัฒนาปู่ปริศนาครับ หมดว่าหันเต็มๆเลยครับพี่น้อง89ครับเลข3หาง ครับเดี๋ยวเลขปู่สิไปอยู่ในคลิปร่วมเซียนเด้อครับผมคลิปร่วมเซียนครับผม จะเป็นคลิป ที่3ของมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะครับต่อจากคลิปนี้จะเป็นเลขของพ่อเสิร์ชเด้อครับผมพ่อเสิร์ชครับคลิปร่วมเซียนก็จะมีปู่ปริศนาครับผมพอแสวงพอบางพี่เด่นเดินดีครับผมแม่มะลิฉัตรเซียนกระทุ่มแบน ครับ พอสุดินสิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับผม จะอยู่ในคลิปร่วมเซียนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยมารับชมรับฟังกัน ครับ คนภูเขาครับพี่น้องครับงวดว่างหันเข้าที่6ครับผม วิ่งลูด6กับ7เสียดายครับพี่น้องเนาะแต้มเดียวเพิ่นให้60 70เลขออก61เลขติดบนล่าง012เข้าที่1ครับผม ลองเบิ่งเลขหลุดกับเลขติดบนล่างเพิ่นนี่ครับพี่น้องสิกอดข้อกันดีบ่ครับ งวดนี้ลาวพัฒนาคนภูเขาครับผม วิ่งลูดบนล่าง1กับ2ครับ2ตัวก็จะมี29 20ตัวเน้นครับผมแล้วก็มา21 24ครับ เลขติดบนล่าง901ครับ เลขติดบนล่าง901ครับ1กับ2ด้วยครับผมต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพี่ประกาย ว่าหัน เด่นบนเข้าที่8ครับผม เด่นประกบเข้าที่6ครับ หลักร้อยเข้าที่1ครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันในงวดวันที่12ครับเอา13ลาวพัฒนาพี่ประกาย8กับ9ครับผม8กับ9 8กับ9วิ่งบน1กับ6ครับผมครับก็คือเป็นตัวเด่นทั้งสองอันคือกันครับพี่น้องเนาะ8กับ9 1กับ6ครับผมเด่นที่9กับ6ครับ2ตัวบน18 19 68 69เน้นไปที่68และ69ครับ หลักร้อย3กับ4เน้นไปที่3ครับ หลักร้อยว่างหันเพิ่นเขาที่1ครับผม จับคู่3ตัวบน368 369ครับ ถ้าเก่ามาระวังเด้อครับพี่น้องเพราะว่าคนภูเขาเพิ่นก็มีเลขติดบนล่าง9อยู่ครับ901ครับพี่น้องเนาะ ที่ประกายก็มีเก่ามี1ครับผม2สำนักนี้ครับ หรือว่าเก่าจะไปจับกับ2ครับผม ได้2เก่า ครับ เอานี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม2สำนักครับผมครับ ลาวพัฒนาคนภูเขาและลาวพัฒนา พี่ประกายครับผม คลิปหน้ามาพบกับเลขของพอเสิร์ตเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพอเสิร์ตครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งลูดช่วงนี้เดินดีมากครับพี่น้องครับ จังใด2ตัวก็ต้องมีเห็นครับพี่น้องวิ่งลูดของเพิ่นหรือไม่กับมาทั้ง2ตัวเลยครับผมวิ่งลูดเขาทั้ง2งวด2ตัวแล้วครับ เอานี่ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมลาวพัฒนาคนภูเขาและลาวพัฒนาพี่ประกายครับ ครับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องที่โชคดีครับผมได้โชคได้ลาภ ไปนำกันเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาครับนำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่า ลงคลิปไปกับมีแต่เด็ดๆเด้อครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพอเจริญศิลป์หรือว่าอาจารย์ผู้หา78ครับพี่น้องเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับ เสาร์นี้ก็มา นำเสนอเลขเด่นของคนภูเขาอีกครับผมก็ถือว่าเด็ดคือกันครับแล้วก็พี่ประกายพร้อมครับผมเลขวิ่งเดินดีครับ คลิปหน้ามาพบกับ พ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะครับสายวิ่งสายลูดเลขวิน ครับ หรือว่าเลข2ตัว3ตัวของพ่อเสิร์ชครับผมเผลอบ่ได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็คลิป ต่อไปครับผมต่อจากพ่อเสิร์ชคลิปช่วงบ่ายๆก็จะเป็น รวมเซียนครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อแสวงพ่อบางพีครับผมปูปริศนาครับผมเข้าเต็มเต็มงวดว่างหันครับเทิงพอบางพีนํ ครับแล้วก็เด่นเดินดี ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะแม่มารีชัดครับอีกหลายๆเซียนครับมาร่วมกันในคลิป ที่3ครับผมมื้อแรกนี่เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับผมแนวทางลาวพัฒนาครับ13 ธันวาคม 66สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องเนาะวันที่13 ธันวาคม ครับ น้ำหมอกปกคลุมครับผมครับต่อเฟี้ยงกับเปียกด้วยน้ำหมอก ครับชุ่มชื่นครับพี่น้อง ครับ ผู้เพิ่นมาหากินก็หาได้ตลอดครับพี่น้องอยู่ทงนี้ไม่ว่าจะเป็นปูหรือว่า ผักแก่นขมแก่นสมครับพี่น้องหรือว่าจะเป็นเขียดเด้อครับผมครับ